สวัสดีครับ น้องคารินมาพบกับท่านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 63 ดูที่น้องคารินนะ โอ้โห น้องคารินโตเป็นสาวแล้ว 4 ขวบกับอีกเท่าไหร่ อีก 10 กว่าวันแล้ว เห็นไหม โอ้โห ผมยังไม่ขึ้นเลย ตื่นแต่เช้า วันนี้ตื่น 6 โมง 6 โมงครึ่ง หม่ำนมแล้ว มาชมอากาศสักนิดหนึ่ง เห็นไหมเนาะ เห็นไหม น้องคารินโตแล้ว ขาวจั๊วะเลยน้องคารินเนี่ย อุ๊ย <laughs> ตื่น แม่แนนยังไม่ตื่นเลย แม่แนนยังไม่ตื่นเลย น้องคารินตื่นก่อน เห็นไหม ดูที่ ดูใกล้ๆ สิ เห็นไหม ตื่นมาหม่ำนมกับคุณตานี่ อุ้ย มองอะไรล่ะ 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 <laughs> อุ้ย ดูสิ ดูสิ ดูขาสิ หนาวไหม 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 หนาวไหมจ๊ะ วันนี้น้องคารินจะไปไหน น้องคารินจะไปไหน ดูสิ โอ้โห ดูสิ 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 น้ำหนักก็เท่าไหร่ละ 6 กิโล 6 กิโลแล้ว อ่ะ ยิ้มหน่อย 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 จับ